สวัสดีครับ ผมอาร์ตพิรวัตรนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการคนเล่าขานนะครับ วันนี้เองผมพาทุกท่านมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ยอดฮิตนะครับในปัจจุบันที่พูดถึงนะครับ นั่นคือเมืองโบราณศรีเทพนะครับ ไม่ว่าสายเที่ยวหรือสายมูจะพลาดไม่ได้นะครับ ครับตอนนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับอยู่ตรงจุดเช็คอินนะครับ จุดแรกคือเขาคลังนอกนะครับ วันนี้เองจะพากับทุกท่านมาพบกับท่านนายอำเภอศรีเทพ และท่านนายกกิ่งกาชาดนะครับอำเภอศรีเทพนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม
เบื้องต้นนะครับอยากให้นายเล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับว่า เมืองโบราณศรีเทพนี้มีความสำคัญอย่างไรทำไมถึงได้รับการรับรองเป็นเมืองมรดกโลกครับ
เมืองศรีเทพเนี่ยในก่อนอดีตนะครับเป็นชุมชนนะฮะในรูปของชุมชนวิถีเก่านะครับซึ่งเป็นเหมือนกับเส้นทางของตลาดการค้านะครับและที่สำคัญก็คือเมืองโบราณศรีเทพเนี่ยนะครับได้เกิดขึ้นมาเนี่ยในช่วงเวลาก่อนประวัติศาสตร์นะครับจริงๆแล้วก็คือในช่วงศตวรรษที่ 14นะฮะซึ่งเราก็ภาพดีกันครับว่าอายุของ โบราณสถานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะจะอยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,700 ปีนะครับซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็รักษาซึ่งเอกลักษณ์ธราวดีนะครับในส่วนหนึ่งเพราะเรามาในหลายๆยุคนะฮะแล้วมาอยู่ในยุคของธราวดีนะครับซึ่งมีเส้นทางของการเดินทางนะครับโดยเฉพาะสิ่งสำคัญก็คือการตรวจพบนะฮะไอ้วัตถุสำคัญต่างๆเนี่ยแล้วก็ได้ตรวจอายุของวัตถุต่างๆแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นจริงนะครับซึ่งจึงทำให้โบราณสถานศรีเทพเนี่ยในส่วนของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็ตามเนี่ยเป็นอยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับซึ่งเราเองในฐานะคนไทยด้วยกันนะฮะก็มีความรู้สึกที่ยินดีนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของในยุคดังนั้นนะครับหลายๆคนของชาวศรีเทพก็มีความรู้สึกของตัวเองว่าเมื่อก่อนหน้านั้นตัวเองเคยอยู่ในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกัน นะครับจนถึงวันนี้เนี่ย ทางยูเนสโกนะฮะได้ประกาศรับรองเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 เนี่ยให้เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยเป็นมรดกโลกนะครับซึ่งได้เจาะจงนะฮะในส่วนของการ รับรองไปก็คือ 3 แห่งครับคือที่ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเขาข้างในนะฮะกรณีปางศรีเทพนะครับกับปางสองพี่น้องนะครับและแห่งที่2นะฮะในจุดนี้ก็คือด้านหลังผมนี้นะครับนะคือเขาข้างนอกนะฮะโบราณสถานเขาข้างนอกนะครับส่วนจุดที่3เนี่ยก็อยู่บนเขาธมรัตน์นะครับซึ่งห่างจากที่นี่15 กิโล
นะครับผมขอเชิญท่านนายกกิ่งกาชาดนะครับเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาเที่ยวที่เมืองโบราณ
ค่ะ ในส่วนของการท่องเที่ยวนะคะคืออยากให้เด็กๆหรือว่าพวกรุ่นเราเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาศึกษาในสมัยนี้เขาก็จะเข้าแต่ในเมืองกันใช่ไหมคะตอนนี้อยากให้มาศึกษาให้มาเรียนรู้ให้มาอะไรตอนนี้เด็กตัวเล็กสังเกตว่าพ่อแม่ผู้ปกครองพาเข้ามาก็ชื่นชมค่ะก็อย่าลืมนะคะทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมมีประวัติศาสตร์อะไรดีๆที่เยอะ
วันนี้ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับมาร่วมกันนะฮะใน แหล่งของมรดกโลกบ้านเรานะครับในแหล่งที่7นะฮะแหล่งมรดกที่7นะครับเมืองศรีเทพ อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายอำเภอและท่านนายกกิ่งกาชาดเป็นอย่างสูงนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ผมเชื่อว่านะครับทุกคนอยากไปเที่ยวอยากไปชมดูเมืองโบราณศรีเทพแล้วไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปครับผมไปกัน จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนี่คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับด้านในมีโบราณสถานอะไรบ้างเดี๋ยวเราขึ้นรถรางไปชมกันเลยครับไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถรางกัน ครับและจุดนี้เองนะครับถือว่าสายมูนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับอีกจุดหนึ่งของอำเภอศรีเทพคือศาลเจ้าพ่อศรีเทพนะครับเดี๋ยววันนี้เองนะครับผมก็อยู่กับท่านกำนันประจวบนาคเทียนนะครับถือว่าเป็นกูรูนะครับมีความรู้นะครับเกี่ยวกับศาลเจ้าพ่อศรีเทพเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตให้กำนันนะครับเล่าประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อศรีเทพให้พวกเราได้ฟังกันสักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมประจวบนาคเทียนนะครับกำนันตำบลคลองกระจังประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพนะครับซึ่งเจ้าพ่อศรีเทพของเรานะครับซึ่ง สมัยโบราณเนี่ยนะก็จะมีศาลเก่าอยู่ตรงนู้นนะฮะซึ่งเป็น คนใน เมืองศรีเทพเนี่ยนะครับชาวบ้าน 3-4 หมู่บ้านเนี่ยก็จะมากราบไหว้ขอพรกันในช่วงเดือน3ขึ้น3ค่ำ นะครับแล้วก็ทุกวันก็จะมาขอใครมีอะไรก็จะไปขอพรกันตรงนั้นนะฮะซึ่งเป็นศาลเก่านะครับพอปี 2535 นะครับ ทางชาวบ้านก็ ระดมความคิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงก็มีส่วนราชการก็มาสร้างนะฮะก็มาสร้างองค์จำลองของเจ้าพ่อศรีเทพของเราขึ้นมาคนในหมู่บ้านและคนทั้งอำเภอศรีเทพเนี่ยให้ความเคารพนับถือเจ้าพ่อศรีเทพเนื่องจากว่าเป็นเจ้าเมืองเขาคิดว่าเจ้าพ่อตรงนี้เป็นเจ้าเมืองศรีเทพในสมัยนั้นเป็นเทพที่ลงมาจุติ ในโลกมนุษย์เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้สักการะขอพรต่างๆนะครับแล้วก็ทางกรมอุทยานเราก็บริการให้นะบริการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับงั้นก็อยากเชิญชวนนะท่านใดที่มีเรื่องไม่สบายใจนะครับหรือเรื่องปัญหาต่างๆทุกข์ร้อนนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นเชิงประจักษ์นะครับคือไม่ทันใจท่วงทีนะครับของพวกนี้แต่มันเป็นความเชื่อของคนหลายๆคนนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยังใช้เชื่อเรื่องสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อในการดำรงชีพหรือการทำมาหากินในการประกอบธุรกิจการงานอะไรก็ตามนะครับเรื่องนี้แต่ผมเองนี่เชื่อ 1,000% แหละเพราะเราทำธุรกิจนะครับเราทำธุรกิจหลากหลายนะครับงานเราก็รับเข้ามาไม่ขาดสายเนื่องจากว่าเรามีการดูแลกราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าที่เจ้าทางอะไรต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกเรานะครับ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วมีการทำมาหากินอย่างต่อเนื่องมีธุรกิจมีรายได้นะแบบ เขาเรียกว่าแบบความภาคภูมิใจอ่ะนะแบบไม่ทุกข์ร้อนไม่ต้องไปคิดมากนะฉะนั้นเราก็ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้ายิ่งพูดไปคนก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าอย่างไรก็ตามคนหลากหลายเราเป็นคนไทยศาสนาพุทธนะ ผมมาก่อนพุทธมาก่อนพราหมณ์ก็คือศาสนาผีศาสนาเทพเหล่านี้นะครับซึ่งมาก่อนทำให้คนไทยที่เคารพนับถือกันเนาะอยากฝากพวกเราเชิญชวนนะครับเชิญชวนมาร่วมกันนะสิ่งลี้ลับเหล่านี้ไม่มีใครมองเห็นแล้วครับแต่เราสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ
ถ้าเกิดท่านมาเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพนะครับ มรดกโลกแห่งใหม่ของเรานะครับ อย่าลืมแวะมากราบไหว้ขอพรนะครับศาลเจ้าพ่อศรีเทพนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านกำนันประจวบเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ หลังจากที่ท่านเที่ยวเดินชมนะครับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแล้วนะครับ ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ ที่มาเยี่ยมชม อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่เป็นมรดกโลกเนี่ยได้เลือกซื้อสินค้าของที่ระลึก ซึ่งสินค้าทุกอย่างที่นำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากชุมชน นะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพี่น้องนะครับ ที่ผลิตสินค้า ผลิตภัณฑ์ชุมชนเหล่านี้เนี่ยนะครับเกิดจากภูมิปัญญา ของพี่น้อง นะครับของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งท่านมาเลือกซื้อแล้วเนี่ยนะครับเหมาะที่จะนำไปเป็นของฝาก นะครับ ซึ่งอย่างน้อยครั้งหนึ่งนะครับ ท่านมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ย ครับท่านมีของที่ระลึกที่เป็นอัตลักษณ์หรือ สัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ซึ่งเป็นการส่งเสริม ให้กลุ่มอาชีพเหล่านั้นนะครับ ได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็เสริมสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในตำบลอย่างแท้จริง เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่ท่านมาเยี่ยมชมอุทยาน ประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ ซึ่งเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ย นะครับ เรามีสินค้าชุมชน นะครับ ที่ผลิตจากพี่น้องประชาชน ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้เป็นของฝากของที่ระลึกนะครับ เป็นการช่วยอุดหนุนสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาของพี่น้อง ชาวบ้านอย่างแท้จริง นะครับส่งเสริมให้เกิดรายได้และเกิดอาชีพให้ กับพี่น้อง ที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เป็นการอุดหนุนสินค้า ซึ่งเราสินค้าที่นำมาจำหน่ายเนี่ยนะครับ เราคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับ และก็เหมาะ สำหรับท่านที่เลือกซื้อนะครับ และ นำไปเป็นของฝากนะครับ ให้กับเพื่อนๆหรือ กับ ญาติสนิทมิตรสหาย นะครับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนเหล่านี้นะครับ ก็ มีหลายอย่างนะครับ ท่านสามารถที่จะเลือกชมได้ดังนี้เลยครับ
หลังจากที่เราไปเช็คอินกันจนครบทุกจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมพลังกันนะครับ ด้วยของกินนะครับ แล้วก็ไปดูของใช้ที่เราต้องเลือกช้อปปิ้งกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าถิ่นเลยครับผม สวัสดีท่านพนักงานอำเภอนะครับ
สวัสดีค่ะน้องอาร์ต
สวัสดีพี่รัตน์นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ เรามีของกินของใช้อะไรที่ ต้องเลือกซื้อเลือกใช้เลือกกินของที่ศรีเทพบ้าง
ค่ะ
ของดีศรีเทพมีมากมายนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะของดีศรีเทพเราที่จะมานำเสนอกันมีทั้งของกินของใช้มีทั้งเครื่องดื่มด้วยนะคะ อันดับแรกไปที่ของกินก่อนนะคะหลังจากที่เดินเที่ยวเหนื่อยๆแล้วเรามาดู ขนมนะคะเป็นกล้วยไส้มะขามนะคะของเพชรประกายนะคะอันนี้จะอยู่ที่หนองย่างทอยบอกได้เลยไหมคะว่าพี่รัฐว่าอร่อยที่สุดในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
โอ้โหมันอร่อยมากเลยค่ะ
ต้องลองชิมนะคะ
ชิมได้ค่ะหัวหน้า
ค่ะ
ถ้าไม่ชิมเราจะไม่รู้นะคะว่ามันอร่อยอย่างไรนี่นะคะสาธิตนะคะว่าการกินกินอย่างไร
ค่ะ
ดูจากหน้าพี่รัฐแล้วนะครับ
อร่อยมากค่ะ
มันละมุนนะคะ
ลองชิมด้วยนะคะ
กล้วยนะคะมันจะกรอบนะคะแล้วข้างในเนี่ย มันเป็นไส้มะขามเนาะมันก็จะเปรี้ยวๆนิดนึงหวานนิดนึงมันกลมกล่อมค่ะถ้าไม่ลองจะไม่รู้นะคะ
จะมีอยู่2 ขนาดนะคะ
ขอบอกนะคะขอลอง
มีแบบเล็กแล้วก็แบบขนาดกลางนะคะที่นิยมขายจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะอยู่ที่บ้าน ทุ่งนางามตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพนะคะต้องลองมาชิมมาช็อปกันนะคะพี่ธนัทแนะนำเครื่องดื่มหน่อยค่ะ
อ๋ออันนี้จะเป็น
นมพาสเจอไรส์
นมพาสเจอไรส์นะคะ หวานมันอร่อยนะคะไม่ได้แล้วค่ะของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้นะคะว่ารสชาติมันเป็นอย่างไรนะคะทดสอบเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ กินนมต้อง
สุดท้ายเลยค่ะ เป็นไงคะคุณหวานมันอร่อยนะ
สดชื่นครับสดชื่นเลย
สดชื่นนะคะ
เย็นแช่เย็นๆนะคะ
เย็นเจี๊ยบ
มันสุดยอดเลยอะค่ะ
สดชื่นมากนะคะอันนี้จะเป็นกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการที่เป็น KBO ของเราด้วยนะคะสำหรับนมพาสเจอไรส์น้องจะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะแต่วันนี้นำมาให้ชิมกันเพียงนมพาสเจอไรส์ก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นผ้าทอสีเทพนะคะ
ค่ะ
อันนี้ตัดได้ชุดหนึ่งเลยนะคะหัวหน้า
ผ้าทอผืนนี้ ใช่จะมีความยาวอยู่ที่4 เมตรนะคะเป็นของกลุ่มป้าเพียนนะคะเป็นของกลุ่มวังขอนเป็นผ้าไหมเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ
ผ้าฝ้ายค่ะผ้าฝ้ายสี่สกอร์ค่ะ
ทอด้วย4ตะกอนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะตัดได้1ชุดนะคะถ้าเป็นผ้าถุงก็2ตัวนะคะอันนี้ราคาไม่แพงนะคะผืนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ไม่แพง
1,200 บาทนะคะ4 เมตรนะคะ
อันนี้ไฮไลท์ของงานเลยนะคะ
ไฮไลท์ของงานนะคะสำหรับ ศรีเทพของเราซึ่งเป็นมรดกโลกไปแล้วนะคะศรีเทพต้องบอกว่าตอนนี้ศรีเทพ fever นะคะก็จะมีผ้าลายปรางแล้วก็เป็นลายคนแคระนะคะซึ่งผ้าแบบนี้นะคะเราจะมีความเชื่อกันว่าจะไม่นำไปทำเป็นผ้าถุงหรือกางเกงแต่เราจะไปตัดเป็นเสื้อเท่านั้นนอกจากผ้าแล้วจะมีเป็นของใช้นะคะ
ค่ะส่วนใหญ่เราจะตัดเป็นเสื้อ
ของใช้เป็นหมอนอิงพี่ธนรัตน์แนะนำเลย
อันนี้เป็นหมอนอิงคนแคระนะคะซึ่งคนแคระเนี่ยก็จะอยู่ที่เมืองโบราณเขาคังในนะคะยืนถือแบกอิฐไว้นะคะแบกเขาคังไว้นะคะซึ่งเราก็จะเอามา เป็นของที่ระลึกของฝากนะคะสำหรับผู้ที่สายมูทั้งหลายนะคะ
ทำไมต้องเป็นคนแคระมีพุงพุ้ยรู้ไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่าในสมัยโบราณสมัยยุคทวารวดีเนี่ยเขาบอกว่า พุงคนแคระเนี่ยจะพุงพุ้ยเพราะว่าแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของ คนในยุคนั้นนะคะซึ่งตอน่นั้นมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็อุดมสมบูรณ์แล้วก็คนแคระที่แบกทางเจดีย์ไว้เนี่ยก็คือเพื่อจะแสดงว่ารักษาศาสนา
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะกระเป๋านะคะใส่สมบัติได้เยอะเลยค่ะมีทั้งลายพระปรางสีเทพนะคะแล้วก็อันนี้ เขาคลัง นอกนะคะยังมีอีกค่ะยังไม่หมดนะคะยังมีค่ะอันนี้คนแคระนะคะ
ค่ะสำหรับสินค้าที่ระลึกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดคอปกนะคะลายคนแคระนะคะแล้วก็จะมีหลากหลายลายด้วยกันนะคะในวันนี้แล้วก็กำลังทำมาอีกเยอะแยะเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้เก๋อยากให้เท่นะคะถ้ามาถึงสีเทพแล้วต้องใส่เสื้อลายคนแคระถ่ายกับโบราณสถานที่สีเทพนะคะ
หากสนใจสินค้านะคะ เป็นของฝากของดีของเด่นของ จังหวัดเพชรบูรณ์เรานะคะติดต่อได้ที่ 0847783210 นะคะ Facebook ธนรัตน์เครื่องนอนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะสนใจติดต่อสินค้านะคะ ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพ หมายเลขโทรศัพท์ 0933271935 เว็บไซต์ Facebook ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอศรีเทพค่ะ
ครับ ถ้าไม่อยากตกเทรนนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวเมืองโบราณศรีเทพนะครับ เมืองมรดกโลก และมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ